ทำไมรถยนต์ถึงไม่มีระบบเตือนเวลาแบต 12 โวลต์ใกล้หมดครับสงสัยมานานแล้วเออว่ะ
ไม่มีนะ
มันอยู่ที่ตัวแบตไงไอ้ที่ไอ้ไฟตาแมวนั้นด้วยอยู่ที่ไหน
ไม่ มาด้าสองผมมันมี
ไออ๋อไอ stop
ไม่ใช่เตือนแบตอย่างเดียวเลยอะมี
เออ
หรอ
เออเหรอ
รถมึงมีแต่รถพวกกูไม่มีไง
มี เป็น ก็รถผมมีไงเพราะฉะนั้นไอ้คำถามเนี่ยไม่ได้ขิงไม่ได้ขิง <laughs> คือคำถามนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ว่าทำไมบางรุ่นมี
<laughs> รู้สึกเฟล เออ
บางรุ่นไม่มีเออ
บางรุ่นไม่มี เพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของต้นทุน แน่นอน
อัน
เออ
ว่าต้องเอาซอฟต์แวร์เอาอะไรมาจับพวก
นั้นอยู่ละ
นะ
นี้มันต้องเพราะว่าเวลาซอฟต์แวร์มันจับเนี่ยมันไม่ได้จับแค่ว่ามันเสื่อมไม่เสื่อมอะไรมันต้องเอาเขาเรียกอะไรค่า
ครับ เออ ครับ
calibrate อะ
ครับ
อืม
ของค่า state of charge ของแบตเตอรี่แต่ละรุ่นเนี่ย
อือฮึ
อ่า
ให้มันตรงกับแบตเตอรี่รุ่นนั้นๆด้วย แล้วทีเนี้ยไอ้บ้านเราเนี่ยเวลาการเปลี่ยนแบตของคุณเนี่ยคุณไม่ได้เปลี่ยนแบตรุ่นเดิมที่เขาให้มาจากโรงงานเสมอไป
อืม ครับ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเวลาค่ามัน compare กันว่ามันจะเสื่อมหรือไม่เสื่อมเนี่ยมันไปตั้งในซอฟต์แวร์ใหม่ไม่ได้
อ๋อ
เขาก็เลยส่วนใหญ่เขาก็เลยไม่ได้ใส่มาให้มันไม่เหมือนตัวเตือนลมยาง
อ๋อ อืม
ตัวเตือนลมยางเนี่ยมันเตือนที่แบบตั้งที่แบบ32 ถ้าอ่อนกว่า30มันถึงจะเตือน
อืม อืม
แต่ไอแบตเตอรี่เนี่ยมันต้องตั้งค่า calibrate set zero ตามแบตรุ่นนั้นๆก่อน ซึ่งค่า CCA ของแบตเตอรี่แต่ละลูกอ่ะ
ครับ
มันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสร้างซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเตือนเนี่ยหนึ่งคือมันจะ
ครับ
calibrate ได้ไม่แน่นอนสองคือเป็นเรื่องของต้นทุน
ตามนั้นนะครับ
ตามนั้น